สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแอดมินพิมพ์นะคะ จาก NIMIT KOI FARM ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะพิมพ์จะมาอธิบายขั้นตอนการจัดส่งปลาและค่าส่งของทางฟาร์มเรานั่นเองค่ะ กล่องปลาทุกกล่องนะคะ เราจะกระจายสินค้าจัดส่งที่หมอชิตค่ะ สำหรับฟาร์มเรานะคะมีรอบส่งทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ 1 วันนั่นก็คือวันศุกร์นะคะ ในเขตของกรุงเทพและปริมณฑลเราจัดส่งโดยรถแท็กซี่ ลูกค้าจะได้รับปลาช่วงเย็นวันศุกร์ ในส่วนของต่างจังหวัดที่จัดส่งโดยรถตู้พี่ๆก็จะได้รับปลาช่วงเย็นวันศุกร์เช่นกัน และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดพี่ๆจะได้รับปลาช่วงเช้าวันเสาร์เราจัดส่งโดยรถขนส่งของบริษัทกรุงเทพ 99 พี่ๆไปรับปลาได้ที่บขส.ประจำจังหวัดเช้าวันเสาร์ได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่มีปลาส่งออกจากฟาร์มเราวันศุกร์นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ทางขนส่งโทรหาพี่ๆครั้งช่วงเช้าวันศุกร์นะคะ ก็รบกวนพี่ๆรับสายของเจ้าหน้าที่ทางขนส่งของเราด้วยนะคะ สำหรับราคาค่าส่งของทางฟาร์มเรานะคะ จะมีอยู่ 2 ขนาดและ 2 ราคาค่ะ ราคากล่องละ 350 บาท บรรจุปลาไซส์ 20-30 เซนนะคะ ได้ 4 ตัวกล่อง และราคาที่2 450 บาท บรรจุปลาไซส์ตั้งแต่ 30 เซนถึง 40 เซนได้ 4 ตัวกล่องสำหรับไซส์กล่องใหญ่นี้นะคะ เราแนะนำสำหรับลูกค้าที่อยู่เหนือสุดใต้สุด แล้วก็ลูกค้าต่างประเทศค่ะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ ได้รับน้องปลาแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ตอนแกะกล่องทุกครั้งนะคะ เพื่อช่วยเช็คสภาพน้องปลาในถุง และก็สินค้าภายในกล่อง หากท่านพบปัญหาน้องปลามีปัญหาสินค้าขาดหาย ท่านสามารถนำคลิปนั้นแจ้งกลับมาหาแอดมินได้ทันทีเลยนะคะ เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการเคลมน้องปลาและสินค้า หากท่านไหนที่ไม่มีคลิปวิดีโอแจ้ง ตรงนี้ทางฟาร์มต้องขอแจ้งว่าไม่สามารถที่จะรับผิดชอบให้ได้ทุกกรณีค่ะ สำหรับกรณีการฝากปลานะคะ หากลูกค้าท่านไหนที่ประมูลปลาในสัปดาห์นี้ได้ แต่ยังไม่สะดวกที่จะรับ ท่านสามารถฝากต่อได้อีก1สัปดาห์ นั่นก็คือสามารถเลื่อนส่งได้ในวันศุกร์ถัดไปได้ค่ะ แต่หากกรณีลูกค้าฝากปลาเกิน 2 รอบการส่ง ทางฟาร์มจะไม่มีการรับประกันในตัวปลาทุกกรณีนะคะพี่ๆ สุดท้ายนี้นะคะ หากท่านไหนมีข้อสงสัยข้อสอบถามเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์ได้ที่ Line Official ด้วยการพิมพ์คำว่า @NIMIT KOI FARM เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก หรือใครมีคำถามเร่งด่วนนะคะ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ